ติดเชื้อ เอช ไอ วี กว่า ห้าแสน คน และส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว
เกดอ่ะต้องชวนผมไปนั่งเล่นที่ห้อง
จริงเหรอ โอ้ย ไหวเหมือนกันเนี่ยเราเนี่ย แต่ต้องป้องกันด้วยนะ
ต้องด้วยเหรอพี่น้องเขาจะดูดี
ดูดีเลยใช่ว่าจะปลอดภัยนะ
ครั้งเดียวคงไม่เป็นไรมั้ง
คิดอย่างเงี้ยเสี่ยงนะ
โอกาสเสี่ยงติดเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ที่คุณ คิดหาทางเลือกป้องกันทุกครั้ง วันนี้คนไทยติดเชื้อ เอช ไอ วี กว่า ห้าแสน คน และส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว
ไปบ้านเขาปะ
คิดเรื่องอย่างว่าแงเลยอ่ะทำไงดีเนี่ย
นิ่งแบบนี้โอเคชัวร์
ผ่านใครมาบ้างก็ไม่รู้จะยอมใช้ถุงยางหรือเปล่า
ไม่มีถุงยางนี่นะแต่ครั้งเดียวไม่เป็นไรมั้ง ไปปะ
โอกาสเสี่ยงติดเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ที่คุณ คิดหาทางเลือกป้องกันทุกครั้ง
รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคคี
เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา
สามัคคีกันไว้เพื่อใต้สันติ
ชายคนนี้ กับเด็กคนนี้
แม่อยู่ไหน แม่
คุณ เห็นใจใครมากกว่ากัน
แม่ แม่อยู่ไหน
ถ้าคุณยังคิดไม่ออก ดูนี่ หรือแค่คุณคิด จะไม่ดื่ม
ป่าเกษตรกรแห่งชาติ
อ่าสภาเกษตรกรคืออะไร
แล้วสภาเกษตรกรให้อะไรกับเรามั่งมีความสำคัญอย่างไร
สภาเกษตรกรแห่งชาติมีความสำคัญต่อพี่น้องเกษตรกรชาวไทยทำหน้าที่เสมือนเป็นสื่อกลางในการนำปัญหาความทุกข์ร้อนด้านการเกษตรไปวางนโยบายแก้ไขปัญหาระดับชาติแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตไม่เป็นธรรม วางแผนแม่บทเพื่อพัฒนาการเกษตร รองรับการทำเกษตรในยุคปัจจุบันก้าวสู่โลกอนาคตและเป็นที่ยอมรับระดับสากล จากนี้ไปเกษตรกรจะมีที่พึ่งพิง มีตัวแทนของจังหวัดเป็นสื่อกลาง เป็นที่ปรึกษาด้านการเกษตร นำความรู้นวัตกรรมใหม่ๆมาเผยแพร่สู่เกษตรกร ชีวิตเกษตรกรจะอยู่ดี กินดี มีคุณภาพชีวิตที่สมบูรณ์อย่างยั่งยืน
ค่ะก็ให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของสภาเกษตรกรแห่งชาติด้วยนะคะ
ครับ
ในการจะซัดเขาเรียกว่าคัดสรรค้นหาคนที่เป็นเกษตรกรคนที่ดีมีคุณภาพ แล้วก็มีความรู้จริงๆ เพื่อช่วยพี่น้องเกษตรกร
และเชื่อว่ารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวทางทีมข่าวจะนำเสนอคุณผู้ชมแน่นอน
เรื่อยๆนะคะ บอกว่าไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยอย่างไร
นะครับ
เราก็จะนำมาไขข้อข้องใจว่าสภาเกษตรกรมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ
ได้
แล้วก็มีบทบาททำไมเกษตรกรต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่ะ
ใช่ครับผมครับช่วงนี้เดี๋ยวไปชมข่าวบริการในทีวีบริการครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพบกันในช่วงทีวีบริการค่ะช่วงนี้มาฟังข่าวบริการกันมั่งนะคะข่าวแรกของวันนี้ค่ะกระทรวงพาณิชย์โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าค่ะรวมกับฮอกธนาคารชั้นนำของประเทศค่ะสร้างมิติใหม่ของนวัตกรรมการให้บริการอย่างมืออาชีพภายใต้โครงการบริการหนังสือรับรองนิติบุคคลผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คือผ่านธนาคารนะคะซึ่งเดิมผู้รับบริการต้องเดินทางไปติดต่อโดยตนเองที่หน่วยงานของกรมต่างไปสิบหกแห่งทั่วประเทศค่ะก็ได้เล็งเห็นประโยชน์ของการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อเพิ่มช่องทางการให้บริการแก่ผู้ประกอบธุรกิจค่ะโดยผู้รับบริการสามารถทำรายการผ่านเว็บไซต์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี บี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ข่าวต่อไปค่ะเทศบาลตำบลนาวงค่ะข้อเชิญร่วมงานพิธีบวงสรวงพระปรมาภิไธยยอรัชกาลที่เจ็ดระหว่างวันที่เก้าถึงสิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าค่ะ ที่บริเวณถ้ำเก้าปีนะหมู่ที่เจ็ดตำบลนาวงอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะคะกิจกรรมในวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าค่ะภาคกลางคืนก็ชมการแสดงบนเวทีของนักเรียนชุมชนกลุ่มสตรีมหรสพนั่งตะลุงมานุ่นกำเนิดทองล่ะคะกิจกรรมวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าค่ะก็ได้รับเกียรติจากนายสมชายเสี่ยงไล่ค่ะปลัดกระทรวงวัฒนธรรมให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีบวงสรวงนะคะ การแต่งกายในวันนั้นนะคะทหารตำรวจแต่งเครื่องแบบปฏิบัติงานแขนยาวและข้าราชการพลเรือนรัฐวิสาหกิจผู้บริหารพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นแต่งกายก็คือแต่งปกติข้าวแต่งเครื่องแบบปกติสีกากีหรือเครื่องแบบปฏิบัติงานแขนยาว นักเรียนนักศึกษาแต่งเครื่องแบบของสถาบันศึกษาและก็บุคคลทั่วไปแต่งชุดสุภาพหรือชุดตามสังกัดค่ะ ข่าวนี้ก็เป็นข่าวฟ้ากล้องการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตรังค่ะแจ้งดับไฟค่ะก็ดับในวันศุกร์ที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดับหนึ่งช่วงตั้งแต่เวลาที่เก้าถึงเวลาสิบหกนาฬิกาดับชุมชนตามแนวถนนสายตรังสีเกาฝั่งขวาตั้งแต่บริเวณฝั่งตรงข้ามถนนทางเข้าชุมชนบ้านคลองช้างถึงบริเวณฝั่งตรงข้ามบริษัทยูนิแม็กรับเบอร์รวมทางแยกขวาทั้งหมดและการชุมชนตามแนวถนนตรังสีเกาฝั่งซ้ายตั้งแต่บริเวณเลยถนนทางเข้าชุมชนบ้านคลองช้างถึงบริเวณสะพานบ้านคลองช้างรวมทางแยกซ้ายทั้งหมด และก็ดับสองช่วงดับสองช่วงนี้ก็คือดับตั้งแต่เวลาตีเก้าถึงเก้าครึ่งและก็อีกช่วงหนึ่งดับตีสามครึ่งจนถึงตีสี่ ชุม ชุมชนที่ดับก็มีชุมชนตามแนวถนนสายตรังสีเกาฝั่งขวาตั้งแต่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำตรังถึงบริเวณฝั่งตรงข้ามถนนทางเข้าชุมชนบ้านคลองช้างรวมทางแยกขวาทั้งหมด และก็ ถนนสายตรังสีเกาฝั่งขวาตั้งแต่บริเวณบริษัทที่ตรังคอนกรีตถึงบริเวณถนนทางเข้าบ้านวนกวนนาโตมิงรวมทางแยกขวาทั้งหมด และก็ถนนสายตรังสีเกาฝั่งซ้ายก็ตั้งแต่บริเวณสะพานข้ามกลองโป๊ะถึงบริเวณถนนทางเข้าชุมชนบ้านคลองช้างรวมทางแยกซ้ายทั้งหมดและก็ตรังสีเกาฝั่งซ้ายตั้งแต่บริเวณฝั่งตรงข้ามบริษัทที่ตรังคอนกรีตจนถึงบริเวณฝั่งตรงข้ามถนนทางเข้าบ้านวนกวนนาโตมิงรวมทางแยกซ้ายทั้งหมด แจ้งไว้ล่วงหน้าแล้วจุดบริเวณไหนกาเตรียมตัว จ่ายไฟล่วงหน้าหรือว่าทำอะไรกิจกรรมได้ก่อนล่วงหน้านะคะ ช่วงนี้ฟังข่าวสอบราคากันมั่งค่ะอบตวังมะปรางเนื้อค่ะสอบราคาซื้อเครื่องปรับอากาศจำนวนเซ่เครื่อง ผู้สนใจติดต่อขอรับเอกสารได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าค่ะสอบถามทางหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้นะคะ ช่วงนี้ฟังข่าวงานศพค่ะ ข่าวงานศพของนายกมลโชติสกุลอายุแปดสิบเก้าปีบิดาของนายอำนวยโชติสกุลผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีได้ถึงแก่กรรมโดยโรคชราเจ้าภาพจัดตั้งศพสวดพระอภิธรรมที่วัดภูมิประสิทธิ์อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังและการกำหนดประชุมเพลิงณวัดภูมิประสิทธิ์ในวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ ข่าวงานศพอีกข่าวเป็นข้องข่าวงานศพของสมาชิกอบตอดิศักดิ์บุญแก้วอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะได้ถึงแก่กรรมโดยอุบัติเหตุเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเจ้าภาพจัดตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดควนธานีตำบลควนธานีอำเภอกันตังจังหวัดตรังเริ่มงานวันที่เจ็ดถึงแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วก็วันพฤหัสบดีที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเคลื่อนศพไปสู่เมรุณวัดควนธานีและก็ประชุมเพลิงค่ะเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะสำหรับช่วงนี้ก็หมดเวลาลงแล้วพบกันไม่ลาวต่อเช้าสวัสดีค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณพี่
ค่ะ
สาวจุ๊บสาวจุ๊บนะครับ
ทีวีจุ๊บสาวจุ๊บนะคะค่ะมาติดตามกันที่เรื่องของราคายางพาราค่ะกันค่ะ
ก็ ราคายางครับผม ราคายางตอนนี้ก็ถือว่าดีใจนะเห็นหลักร้อยนะครับก็คือตอนนี้ราคายางครับอยู่ที่ยางแผ่นดิบครับหนึ่งร้อยสิบสามบาทยี่สิบเก้าสตางค์นะครับยางแผ่นรมควันชั้นสามอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทสิบเอ็ดสตางค์น้ำยางสดอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดบาทครับส่วนราคาปาล์มก็ถือว่าตอนนี้ราคาปาล์มทันลายนะครับอยู่ที่ห้าบาทถึงห้าบาทหกสิบนะครับแล้วก็
ค่ะ
ผลปาล์มร่วงนะครับบดปาล์มร่วงแล้วก็คือหกบาทถึงเจ็ดบาท
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็
ปาล์มน้ำมันเกรด เอ นะคะ
ครับผม
ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ถึงสามสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์ค่ะมาต่อกันที่เรื่องของพยากรณ์อากาศนะคะก็ช่วงนี้นะคะจังหวัดตรังมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะในตอนบ่ายและค่ำนะคะลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะคะวันนี้ค่ะดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะคะน้ำขึ้นเต็มที่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีค่ะน้ำลงเต็มที่เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีและเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีค่ะ
ครับก็ต้องติดตามพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องจริงครับ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เราสองคนพร้อมทีมข่าวครับ
ค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนครับผม
ลาไปก่อนนะคะหมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ